เดินได้ใช่ไหมคะ ระวังล้มนะคะ ได้แล้วค่ะลูก
แม่จะเปิดปาก เปิดท่านี้กว่าแม่
นี่
นี่เหรอ
ค่ะต้น
นี่ก็นี้ นี่ก็นี้
นี่ค่ะลูกนี่ค่ะ
แต่พี่เอาไปใกล้ๆกัน
ไปกันเถอะขึ้นรถโอ้ยแม่ไม่ไหวแล้วหนักค่ะ
โอ้ย
ไม่ต้องไปเคาะเขาหรอกลูก ไป กลับบ้านกัน
กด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 
<laughs> ก๊อกก๊อกก๊อกเหรอคะ เก็บนะคะ เอาไปไหว้นะ สวยไหมคะ โอ้โห
นี่เลยค่ะ พอแกะออกมาเนื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดูฉ่ำมากๆเลย รสชาติเริ่มโอเคแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ